อ้าวเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องประโยค3ส่วนกันนะคะอ้าวประโยคประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ประกอบด้วยประธานกิริยา
ประธานกิริยากรรม
กรรม
กริยา
กิริยา
ประธานกริยาแล้วก็กรรม
การ
ประธานคืออะไรคะ
ประธานผู้กระท
ประธานเป็นผู้กระทำ
กระทำกระ
แล้วกริยาล่ะกริยาคือ
ผู้ทำ
ทำคือการกระทำใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ้าวแล้วกรรมล่ะ กรรมคืออะไร กรรมคืออะไร กรรมคืออะไรอะไรผู้อะไร ผู้อะไรคะ
ผู้โดนทำ
ผู้โดนทำหรือถูกกระทำ
ถูกกระทำ
คือผู้ถูกกระทำ เดี๋ยวคุณครูจะถามนะว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง ครูจะยกตัวอย่างประโยค อะไรดีนะ ฉันดีไหมฉันกินข้าวอ้าว อะไร
ประธานคือฉัน
อ้าวประธานคือฉัน กริยาคืออะไรคะ
กิริยาคือ
กิน
กิน
อ้าวแล้วกรรมล่ะ
ข้าว
ข้าว
เยี่ยมมากเลยอ้าวเดี๋ยวดู อะไรดีนะโรงเรียนเรามีตัวอะไรนะที่ชอบกินดอกไม้อะ
แมงระบอก
ตัวอะไรดำๆ
อ๋อ อะไรนะ แพะ
อ้าวแพะอ้าว
แล้วก็อย่าลืมผีเสื้อกับผึ้งด้วย
แพะกินดอกไม้อ้าวอะไรเป็นประธานคะ
แพะ
อะไรเป็นกริยา
ดอก
กิน
เอากิน
กริยา ก
กินิ
นอะไรเป็นกรรม
ดอกไม้
ดอก ไม้
อ้าว ฉันเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนกีตาร์ดื่มน้ำอ้าวอะไรเป็นประธานคะ
กีตา
ตา
ร์
อ้าวอะไรเป็นกริยา
ดื่ม
แล้วอะไรเป็นกรรม
น้ำ
น้ำ
อ้าวแล้วเมนุนอ้าว เมนุน
ไม่มีอะไร
เตะบอลอ้าวอะไรเป็นประธาน
ไม่นูน
นู น
อ้าวอะไรเป็นกริยาคะ
เตะ
เตะ
อ้าวแล้วอะไรเป็นกรรมอ่ะ
บอล
บน
อ้าวต่อไปอันอันอ้าวอันอันปั่นจักรยานอ้าวอะไรเป็นประธานคะ
น้อง
หนู
อ้าวตอบสิอะไรเป็นประธาน
อานา
อ้าวอัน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 อะไรกริยาอะไรคะ
ปั่น
ปั่น
ปั่นปั่นอะไรเป็นกรรมอ่ะ
จักรยาน
จักรยาน
เยี่ยมมากค่ะเก่งมาก